สวัสดีครับนี้หมูสนามพรีวิวก่อนเกมในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามารายงานผล สอง คู่เมื่อวานกันก่อนเลยนะครับสำหรับนักลงทุนคู่แรกฟูลแลมพบกับลีดฟูลแลมต่ออยู่เสมอควบครึ่งฟูลแลมชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ผมก็ให้ฟูลแลมไปนะครับคู่แรกบวกและคู่ที่สองบริสตอลซิตี้เจอกับแมนซิตี้แมนซิตี้ต่ออยู่ที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งเมื่อวานนี้แมนซิตี้ต่อเยอะมากเลยนะครับแมนซิตี้ก็ชนะไป สาม ประตูต่อศูนย์และผมก็ให้แมนซิตี้ไปนะครับคู่ที่สองก็บวกและสองคู่เมื่อวานนี้เข้าทั้งสองคู่เลยนะครับเรามาต่อสองคู่ของวันนี้นะครับเราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันเตะเวลาตีสองสี่สิบห้าฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านอาร์เซนอลชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองและทีมเยือนเอเวอร์ตันชนะสองแพ้สามเรามาดูความน่าสนใจในเกมนี้กันนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลภายใต้การทำทีมของมิเกลอาร์เตต้าพาทีมกลับมาทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเกมล่าสุดก็เพิ่งชนะมาซึ่งทำให้ผลงานตลอดสองเกมหลังสุดเป็นการชนะมาทั้งหมดและยังนำเป็นจ่าฝูงทางฝั่งเอเวอร์ตันภายใต้การทำทีมของชอนไดเจอกันนัดล่าสุดก็ฝากรอยแค้นเอาไว้เพราะชนะเจ้าถิ่นมาได้แต่ผลงานของทีมยังไม่นิ่งอยู่ตามเคยและยังต้องการแต้มเพื่อขยับออกจากโซนตกชั้นนะครับแต่เกมนอกบ้านก็ยังเป็นจุดอ่อนที่ยังแก้ไม่ตกและเรทราคาก็เปิดออกมาให้อาร์เซนอลต่ออยู่ลูกครึ่งและราคานี้อ้างอิงจาก จี เอ็ม แซด Sport ของ จี เอ็ม แซด หนึ่งหกแปด นะครับและคู่แรกผมขอแนะนำเชียร์อาร์เซนอลดูดีกว่าครับ เรามาต่อคู่ที่สองนะครับเป็นบอลถ้วย เอฟ เอ คัพแมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเตะเวลาตีสองสี่สิบห้าฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านแมนยูชนะสี่แพ้หนึ่งและทีมเยือนเวสต์แฮมชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเรามาดูความน่าสนใจในเกมนี้กันนะครับ นาทีนี้คงไม่มีอะไรหยุดความมั่นใจของแมนยูได้แน่นอนกับการคว่ำยักษ์ใหญ่จากสเปนในบ้านตัวเองและยังมาคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้อีกยิ่งเพิ่มความมั่นใจเข้าไปอีกผิดกับเวสต์แฮมที่มองดูแล้วไม่มีทางไหนที่จะเอาชนะแมนยูได้เลยและยิ่งในปี สองพันยี่สิบสาม แมนยูยังไม่แพ้ใครในโอลด์แทรฟฟอร์ดแม้แต่เกมเดียวและยังเชื่อว่าสถิตินี้ยังเดินหน้าต่อไปอย่างแน่นอนและเรทคู่นี้ก็เปิดมาให้แมนยูต่อที่หนึ่งลูกราคานี้อ้างอิงจาก จี เอ็ม แซด Sport ของ จี เอ็ม แซด หนึ่งหกแปด นะครับและนาทีนี้ก็ต้องยกให้แมนยูเลยและคู่ที่สองขอแนะนำเชียร์แมนยูไนเต็ดนะครับเรามาทวนกันอีกรอบนะครับคู่แรกอาร์เซนอลพบกับเอเวอร์ตันอาร์เซนอลต่ออยู่ลูกครึ่งแนะนำเชียร์อาร์เซนอลนะครับคู่ที่สองแมนยูพบกับเวสต์แฮมแมนยูต่ออยู่หนึ่งลูกแนะนำเชียร์แมนยูไนเต็ดนะครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับทีเด็ดฟุตบอลสองคู่ของวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมูสนามด้วยนะครับหรือถ้าสนใจบอลทำกำไรคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือ แอท จี เอ็ม แซด หนึ่งหกแปด